ภาษาล้านนาวันละกำสองกำวันนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องชุดยอนะครับ ยอยักษ์ยอ อย่างมันเนี่ยนะครับมา ในภาษาไทยมันมียอ อยู่สองตัวนะครับยอยักษ์กับยอหญิงนะครับ ในภาษาล้านนานั้นมันมีสามตัวนะครับมันมีตัวตัวญะนะครับ ตัวญะ ตัวญะนะครับ อ่าตัว ตัวยะนะครับ แล้วก็ตัว แล้วก็ตัว ตัวยะนะครับ อ่ามันมีสามตัวนะครับ ทีนี้มันก็การ ยืมเอา สองตัวมาปริวัติให้มันเป็นสามตัวนี่ก็ลำบากนะครับ คงจะต้องลำบากกันนะครับ ใน โบราณเปิ้นแล้วเปิ้นยืมตัว ตัวยอยักษ์นี่แหละครับมามา มาทดแทนเป็นตัวญะนี่นะครับญะนะครับมา แล้วก็เอาตัวยอหญิงนี่นะครับ มายืมมาปรับเทียบเป็นตัวยะนะครับไม่ไหมแล้วก็ ตัว ยืมอยเนี่ยครับ มันมันเป็นอยนะครับมาเป็นตัวยะเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ผมก็ขอใจแบบดั้งเดิมนะครับมาเพราะว่า ตัวไหนเป็นตัวนั้นนะครับมา อาที่วันนี้เราจะมาเขียนคำว่า คำว่า อย่า อย่า หยุด ยาย ยังก่อนอ่าวันนี้มีหลายคำนะครับยานะครับยา ออกเสียงยาแล้วนะครับออกเสียงไปทางยอยักษ์ไทยนะครับยา ต้องใจอยนะครับ ตัวอาตัวญะเนี่ยนะครับเป็นปยานกรรมนะครับเป็นตัวอยนะครับ ยานะครับอ่ายาเห็นไหมเสียงเอก ก็ได้พอดีเลยยานะครับมาไม่ต้องเทียบไปตารางนี่ก็ได้เพราะมันเป็นตัวยะกับตัวยะนะครับ ยายุดนะครับอ่าทีนี้มันยุดนะครับมา เราจะเขียนได้แล้วครับ ถ้าเอาตัวยะเขียนมันก็เป็น นี้แล้วครับมาอย่างอียุดนะยอนะครับยุดนะอย่างอี อ่าอยนะครับอืม อย่างอียุดนะครับมาเห็นไหมครับอ่ายุดนะครับยุดกับยุดนะครับเห็นไหมอันนี้ยุดอันนี้ยุดนะครับมาเอายายุดนะครับยุดนะครับ เอายุดต้นตัวอยนะครับมา ยายุด ยายนะครับยายอ่า ยาย ถ้าเอาเขียนเอา ตัวเนี้ยเขียนแล้วครับ ยายนะครับยายนะครับยาย ถ้าตัวอยแล้วครับ ยายนะครับอันนี้ยายเห็นไหมครับยายอันนี้ยายนะครับมา ไอ้ยายเนี่ยก็มีนะครับอ่า ยายเนี่ยก็มีโบราณโบราณเขียนนะครับยิงยายยาย ยักเย็นยายอย่างมันเนี่ยยายนะครับยายถ้ายายก็เอาตัวอยนี่นะครับมายาย ยายยังก่อนอ่ายัง ยังอ่าตัวเนี้ยนะเห็นไหมอ่าอันนี้ยังเลยนะครับอันนี้ยังนะครับอ่า ถ้าตัวอยแล้วครับ อืมอันนี้ยังนะครับยังอ่าอันนี้ยังนะเห็นไหม อย่าหยุดยาย ยังนะครับยังอันนี้มันยังนะครับมายังอันนี้ยังอ่ะยัง ยังก่อนนะครับก่อนก่อนก่อนเสียงเอกนะครับใจตัวกะนะครับก่อนอ่าเอาก่อนมา ใส่ให้หน่อย เพื่อความเข้าใจนะครับอ่าก่อนนะครับก่อนเสียงเอกใจตัวกะนะครับอ่าครับอ่าทีนี้เอามาเขียน เป็นภาษาปริวรรต แบบที่สองนะครับ การเขียนภาษาปริวรรตแบบที่สองนั้น ก็หลักการก็คือเอา ยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็ปรับคำเข้ามากับแบบภาษาไทยผสมผสานกันด้วยเพราะว่ามันจะต้องบูรณะคำศัพท์ด้วยนะครับ อ่าเอามาดูเลยนะครับยานะครับ อ่าตัวยะนะครับเห็นไหม ตัวยะ ตัวอยครับอ่าเปิดใจอยมาแทนนะครับยานะครับมา ไม่เอกนะครับไม่แตนไม่ไม่เยาะนะครับมาไม่กา สระอานะครับมาอันนี้ก็ยุดนะเห็นไหม ยุดก็ตัวอยอมแล้วครับยุดนะครับมา อ่าเห็นไหมอ่าทำไมทำไมบอกเขียนนี้ล่ะครับ อ่าทำไมบอกเขียนนี้ล่ะครับ อ่าเขียนนี้ก็ไปเจอตัว ตัวที่ตะกี้เนี่ยยุดหนึ่งฮะ อ่าก็ไปเจอตัวนี้แหละครับยุดนะยุดนะครับ ตัวนี้มันยุดนะครับเห็นไหม ตัวนี้ยุดนะครับเห็นไหมอ่าท่านจะท่านจะเขียนอย่างไรยุดยุดก็ยุดนะครับมา เอาเอายุดนะครับยุดยุดก็ตัวอยนะครับ ยุดนะตัวอยนะครับ ยายนะครับยาย ยายนะครับอ่ายาย อ่าเหมือนเหมือนกับยุดเลยไหมเหมือนกับยุดมั้งฮะ เหมือนกับยุดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมยุดยายนะครับยาย ยังไม่เขียนนี้หรอกครับ อันนี้ยายไทยอะครับอ่า ถ้าเขียนนี้ก็จะไปเจอแบบอืม ยายอิ่มแล้ว ยายนะครับยายเห็นไหมยาย <laughs> ยายเห็นไหม อ่าเอายายนะครับยายนะครับยาย อ่ายาย ยายก็ต้องออยนะครับ ยังก่อนอ่ายังนะครับอ่าอันนี้ยังมันตัวยะตัวเดียวนะครับยังนะครับ ยังอ่ายังยังก่อนก่อน ตกกะนะครับ อ่า ไม่เอกก็แตนไม่เหยาะนะครับอ่าอะกันย้อนนะครับออ่าง อ่าที่นี่เห็นไหมตัวตัวละนะครับเปิ้นเขียนเอาแตนตัวหน้านะครับเมื่อตัวหน้าสะกดอยู่บนเปิ้นเขียนเป็นตัวละแตนนะครับเพราะฉะนั้นเราปริวัติแล้วเราก็ เอาตัวหน้าเขียนแตนอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับได้แล้วนะครับ ภาษาปริวัติแบบที่สองนะครับอย่าหยุดยาย ยังก่อนนะครับอ่าทีนี้มาเขียนเป็นภาษาปริวัติแบบที่สามนะครับ ชุดยอยักษ์นี่นะครับมาในภาษาปริวัติก็เขียน เต้าครับตัว ชุดยอยักษ์ของปริวัติแบบที่สองนะครับยานะครับยา หยุดนะครับมา ก็ต้องใช้ออยนะครับ ต้องใช้ออยอ่าแต่เพียงแต่ว่าคำนี้ภาษาไทยมันอ่านว่า หยุดนะครับหยุดอะหยุดอะหยุดอะหยุด หยุดเนี่ยได้ครับใส่ไม้จัตวาป่นนะครับมา ยายนะครับยายอะยายเสียงสามัญนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ยายนะครับยาย ยายยังยัง ยังเหมือนกันก้อนก้อนก็เหมือนกันฮะแค่แค่นี้แหละครับ ก็อ่านว่า อย่าหยุดยาย ยังก่อนนะครับอ่าวันนี้ก็มีเต้าอี้นะท่านลองเอาไปทำความเข้าใจเรื่องชุดยอยักษ์นะครับ